นี่ครับตลาดนัดงัวควายก็จิมีหมากกะลงหมากกะแลงหมากวินนะครับ อุปกรณ์ตกแต่งงัวนะครับพี่น้อง
เจ้ามาฉันร้อยเดียวกันคือมาร้อย
นะครับ อันนี้ก็คือหมวกของนายห้อยนะครับ
ครับ
เกษตรกร
ครับ
นะครับนี่นี่ขอสอบถามคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเจ้าของร้านชื่อว่าจังไดครับ
ครับ
คุณพ่อครับ
พ่อมิตร
ครับ
ขอนจะลุง
ครับผมครับพ่ออยู่บ้านไหนครับนี่
อยู่บ้านอยู่บ้านกุจอบภาคชุมแพ
ครับผมครับอยู่ทางชุมชุมแพพุ่นเนาะครับ
ครับชุมแพเลยอยู่โรงงานน้ำตาลผู้เขียวอันนั้นเนาะนะ
โอ้โอ้เขาเขาเขา
ครับครับ
ครับเลยเลยชุมแพเลยเอ่อโลน้ำตาลทางเส้นทางไปภูเขียว
ฝาก เลยไป ครับไปแยก
พ่อ โอ้พ่อมาทุกนัดบ่ครับนี่
มาครับ
แสดงว่าไปไปทุกตลาดนัดเลย
ครับ
แถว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 นี้เนาะครับเนาะ
ครับเออ
ขายขายดีบ่พ่อเนี่ย
เอาแค่ที่ว่างเนี่ยคันที่ว่าบ่ได้ขายดีมันที่ขี้ข้านมาเขาก็ต้องบืน
โอ้ ครับผมครับ
อันใดเลี้ยงอะไรที่เขาที่บ่อยากได้อะ
ครับผม
มันบ่ได้ก็จำเป็น
ครับ
ก็ต้องมาคือเขา
ก็ต้องมาคือเก่า
มาคือเขา
ตลาด
คือเป็นนัด
ตลาดนัดอยู่ไสกับไปอยู่หัน
ครับ
ครับผมครับพ่อผมถามนี่นี่เส้นเส้นนี่จักจักจักบาทครับนี่
ร้อยหกสิบ
เส้นนี่ร้อยหกสิบบาทนะครับ พี่น้อง
เมาครับเมาเมา
โอ้
เป็นเมาเด้
ยักเมา
เมาเมาที่เป็นเมาหัว
เมา เมางัวที่ปา
เขา เขาไม่ได้สนเขา
ที่บ่ได้เจาะดังดังงัวแม่นบ่
ครับเป็นเมาเนี่ย
โอ้เพื่อเอื้อนเมานะครับพี่น้อง
ครับเมาเนี่ยจากนี้มานี่แม่นราคาเดียวกันหมด
ครับ
ร้อยหกสิบเบิดเนี่ย
ร้อยหกสิบบาทนะครับ พี่น้อง
มานี่ร้อยเก้าสิบเป็นเป็นเมาไง
ครับผมครับ
ใช่งัวไง
ครับ
เบิ่งสิ
จะให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ผู้ใดบ่ฮู้จักเมานะครับ อันนี้บ่แม่นเมาเด้อพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นสนเข้านะครับคันสนเข้าก็คือเจาะดังงัวห้อยจากดังข้างซ้ายไปข้างขวานะครับ อันนี้เพิ่นเอิ้นสนเข้านะครับ ถ้าเมานี่คือบ่ได้ห้อยดังงัวนะครับ พี่น้องก็ก็คือครอบครอบระหว่างกะโหลกงัวมาใส่ข้องัวนะครับ
หัว อันนี้มันเป็นเมามัน
เป็นเมาเนาะครับ
เออคือว่ามันบ่ได้สนเขา
ครับผมครับ
เอาอันนี้ไปใช้เลย
ครับถึงถึง เอฟ ซี พี่น้องที่ว่าผู้ใดบ่บ่ฮู้จักนะครับเฮาก็เลยต้องอธิบายจักหน้อยหนึ่งนะครับ
ครับ
พี่น้อง
ครับครับครับ มันเป็นเมางัวงัวน้อยงัวน้อยไปหากลางนี่ได้
ครับ
น้อยสุดแท้ๆตัวนี้
ครับ
ห้องห้องห้องแบ้น่ะ
อ๋อ
ซุ้มห้องแบ้แบ้
ครับ
คือมันดื้อเด้แม่นบอกหัวมันดื้อเด้
ครับผมครับ
แม่หาชิปเส้นท่อน
ครับอันอันนี้เป็นพวงมาลัยสำหรับงัวน้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาใจเบิ้งนะครับ เส้นนี้พ่อมันขายสามสิบบาทนะครับ สำหรับงัวน้อยคล้องเพื่อเป็นสิริมงคลหับโศกหับไส้ งัวน้อยที่เกิดใหม่นะครับ
เนี่ยหัวมันขอบรถน่ะ
นี่แหละครับเป็นอุปกรณ์ขายอยู่ในตลาดนัดงัวควายนะครับ นี่ก็เป็น
นี่แหละครับน้ำนม
อีก
ให้พร้อมบอกหาเทียใส่
สีสันหนึ่งนะครับ
น้ำตาลหาซ้อน ลูกใส่ให้มันถึง
อันนี้คือหมากกะแลงนะครับพี่น้อง
แต่กระแรงแบบไหนครับ
นี่ครับอันอัน
อันนั้นสองร้อยนั่นน่ะ
ตัวไหนตัวตัวตัวไหนสองร้อยคุณพ่อ
กระแรงน่ะ เนี่ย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  เนี่ยจับเลยเออนั่นนะสองร้อย กระแรงดังดีที่สุดน่ะ อ่าสองร้อย
นี่นะครับมันก็มีเห็ดจากไม้นะครับ
ในราคาส่งเท่านั้นละครับ
เวลางัวเข้าโคกเข้าป่าจะได้ยินเสียงนะครับพี่น้อง
ครับแมนเออนั่นนั่น
นี่นะครับ หมากกะแลงหมากกะโลงแล้วแต่สิเอื้อนกันนะครับ
เออ
มีหลายขนาดนะครับพี่น้อง
มีน้อยมี ครับ
นี่นะครับ นี่นะครับหมากกะโลง เนี่ยฟังเสียงกันนะครับพี่น้อง จากจากบาทครับคุณพ่อเนี่ย
จะลงอ่ะ
ครับ
ร้อยหนึ่งครับ
กะโลงนี่ร้อยหนึ่งนะครับพี่น้อง หมากกะโลงหมากกะแลงนะครับ
เต็มร้อย
นี่นะครับเครื่องประดับงัวควายนะครับ
ไม่ได้หรอก อันนี้
ให้ซุ้มเสียงไหม
อัน อันนี้บักคิงนี่สองร้อยนะสองร้อยยี่สิบเนี่ย
ตัวนี้นะครับ
เออ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดจ่ายยังครับเนี่ย
นี่อย่างน้อย สามสิบบาท
เฮ็ดเฮ็ดจ่ายยังคุณพ่อเนี่ยเฮ็ดจากยังเนี่ย
มา อยากดู
จากกระดูก
ดู ดูหมู
เฮ็ดจากกระดูกหมู
ครับ นั่น
โอ
นั่น
้ ครับผมครับ ครับเฮากะจิลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เนาะครับผู้ใดที่บ่เคยเห็นกะ
ครับครับครับ เออ ครับ
นี่แหละครับก็มานำเสนอไว้ให้
นั่นน่ะอูเปียสำหรับยุงยุงบ่กัดยุงกัดบ่ได้นั่นน่ะอูเปียดึงลงมาด้วยนั่นน่ะ
ครับ ครับผมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ภูดินนำนะครับ เฮาก็จิได้พาไปเบิ่งงัวเบิ่งควายต่อไปนะครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ